สมบัติแห่งโชค และก็การกลับมา ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ ตัวผมตื่นเช้ามาตอนตีสี่ครึ่ง แล้วผมเปิดเกมมาดูบอท แล้วผมก็เจอสิ่งนี้ครับ ผมสมบัติโชค อ่ะ เปิดไปดูนะ นี่ มหกรรมโชค อันนี้คือ น่าจะเป็นไว้สำหรับสายฟรีแหละ ดูก็รู้นะ วงล้อแห่งโชคก็เอาอันนี้ ตั๋วสุ่มรางวัลเนี่ย มาสุ่มกับอันนี้ รางวัลใหญ่ก็ อย่างว่าละผลไม้ อย่างอื่นก็มีประโยชน์นะ แต่ผมตอนนี้ผมอยากได้ขั้นเจ็ดอ่ะ อืม เออ นั่นแหละ <laughs> หินออฟก็อยากได้ อัน อย่างอื่นก็ธรรมดา ธรรมดามาก ที่จะเล็งไว้เลยก็คือ พวกเนี้ย หินเทพ แล้วก็ หืม นี่ กิจกรรมคือมีสามรางวัลใหญ่เมื่อสุ่มได้ จะแทนที่โดยอัตโนมัติก็ได้ สมมุติว่าได้ อันนี้แล้วก็จะเป็นอันนี้ พออันนี้ได้ปุ๊บ ก็จะมีโอกาสได้ปีก มีโอกาสเลือกปีกได้ โห ถือว่าดีนะ ถือว่าไม่แย่นะ เมื่อสามรางวัลครบแล้วจะไม่ได้รางวัลใหญ่อีก อ่ะ โอเค เข้าใจได้ ปึ๊บ ทีนี้ก็เป็นแพ็คสำหรับสายฟรีที่เก็บดองเพชรเหลืองไว้เยอะ เนี่ย ก็ซื้อไว้บ้างแล้ว ถามว่าอันไหนควรเก็บเหรอ พวกอันเนี้ย พวกคุณควรจะมีนะ ธาตุเนี่ย สำคัญอยู่ ตอนแรกผมไม่ค่อยได้สนใจ หลังๆนี่เริ่มต้องทำแล้วอ่ะ ธาตุอ่ะ สำคัญมาก เดี๋ยวผมเปิดธาตุผมดู ธาตุของผม นี่ ผมเปิดไปสองช่องแล้ว สามช่องแล้วสิ เนี่ย สำคัญนะ บวก damage เยอะมาก damage มัน damage แยกต่างหากนะ ไม่เกี่ยวกัน แล้วกลับมาที่แพ็คเพชร ถามว่าอยากได้อันไหน ถ้าคุณมีงบอะ แบบเหลือเป็นแสนอย่างนั้นอะ คุณก็ควรจะ แต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้ก็ควรจะมี อันนี้ก็มันใช้ดวงอะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องก่อน ไม่ต้องเอาก็ได้ อันเนี้ยก็สำคัญสัตว์อะ มันช่วยเนี่ยคุณดูเนี่ย มันเพิ่มหลายอย่างนะ แต่มันจะสุ่มแค่สามคุณสมบัติ ถ้าดวงคุณซวยคุณก็ได้แค่สอง เนี่ย ผมว่าธาตุอะสำคัญ ถ้ามีอะควรจะสอยไว้ก่อนเลย ไอ้พวกเนี้ยไม่เท่าไหร่ต้นๆเนี่ย ไอ้เนี่ยแบบค่อนข้างเกลือ ไม่อยากให้ไปเสี่ยงมาก อันนี้ก็เป็นแพ็คเติมเงินแหละ ก็ปกติของมัน แต่จุดสำคัญเลยที่ผมอยากจะแบบ ที่ผมสนใจมากเลยนะ ของขวัญรีเทิร์น อันเนี้ยคือถ้าใครเล่นช่วงแรกๆ ก็จะรู้ดีว่า ของพวกเนี้ย ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆ เซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเปิดใหม่ๆ จะมีของพวกนี้ แล้วช่วงต้นๆอ่ะ ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดว่ามันจะ ผมไม่ได้คิดว่าจะเล่นได้นานขนาดเนี้ย ผมเล่นมาเดือนครึ่งแล้ว พลังก็ สามสิบสอง ล้าน เล่นจากดาบเวทมาเป็นนักดาบ เอ้ย เป็นจากดาบเวท ดาบเวทแล้วก็เป็นเอล เอลมาเป็นนักดาบ ผมก็จบที่นักดาบนี้ นี่ อันนี้คือดาบ บวกเลือด หมื่นสอง บวก damage แปดร้อย บวก def สี่ร้อย สองอันนี้ เอฟเฟกต์จะไม่มีผลถ้าไม่ใส่ครบเจ็ดชิ้น นี่ก็ต้องใส่ชุดให้ครบ ต้องใส่ให้ครบ เพิ่ม ถ้าใส่ครบเจ็ดอัน จะต้าน damage skill ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ skill damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่น้อย ของเฟรนี่ผมไม่ได้สนใจเลย เพราะผมมีอยู่แล้ว ถ้าเอามามันก็คือเอามาตีบวก ถ้าตีบวกเซตมันจะไม่ครบกัน นี่ที่ผมเล็งไว้เลย ที่ผมอยากได้เลยเนี่ย คือสัตว์สิงโตเนี่ย หรือว่าเสือวะ เออ น่าจะเสือแหละ เนี่ย ผมอยากได้ เนี่ย คุณสมบัติเมื่อเรียกใช้โจมตี ultimate ก็คือ damage ที่เป็นออกเป็น ultimate อะระหว่างการต่อสู้บน พี วี พี มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้ดับศูนย์สร้าง damage สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดกับเป้าหมาย เยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยิ่งมันเลือดเยอะ เราก็ยิ่งตีมันแรง แล้วอันนี้คือกวางเนี่ย ผมว่าก็จะเอาด้วย โทสะเยือกเย็น เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบ โทสะ <laughs> โทสะสะท้อนเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เพิ่มการลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามวิ มันเขียนแปลกๆอ่ะ เนี่ย หลักๆเลยผมอยากได้อันนี้ แล้วก็กวาง แล้วก็ดาบ ก็ชุด ต้องได้ และส่วนอันเนี้ยถามว่ามัน ผมว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ ผมว่ามันด้วยคุณสมบัติของอ่ะ มันน้อยมากอะ คือแบบตัวผมมัน damage เหนือชั้นมันไม่ออกแล้วไง มันออกแต่ ultimate พวกเสือ เสือเนี่ย ต้องเอายังไงก็ต้องเอา เพราะผมโจมตีเป็น ultimate เปนี่ไม่เอา แต่สองอันนี้ก็ต้องเอา ก็หลายตังค์อยู่ แต่มันจำเป็นต้องมี ก็วงล้อใครสายฟรีก็เขาก็ไม่ได้ทิ้งสายฟรีนะ ก็เล่นกิจกรรมให้ครบทุกวัน แล้วก็ไปสุ่มแล้วมีโอกาสได้ปีกอะ ปีกเนี่ยสำคัญดูเหอะ ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage สิบห้า เยอะนะ ก็ว่าทุกคนจะได้นะ โชคดี